안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER กันนะครับ ขอเริ่มที่เรื่องนี้กันเลยดีกว่า อัลบั้ม Drip จาก Baemon นะครับล่าสุดเลยทำโซเอาบนเว็บไซต์นะครับของทางประเทศไทยอย่าง YG Select Thailand ตอนนี้โซเอาไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนๆก็ตามนะครับทุกเวอร์ชั่นเลยของ BABYMONSTER จะเป็นปกรวม หรือว่าปกเดี่ยวของ member แต่ละคนเนี่ยหมดนะครับขายหมดทั้งหมดต้องเรียกเลยว่าหมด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 บน YG Select Thailand ไม่รู้ว่าจะมีการเติมสต็อกเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ใกล้ที่จะถึงวันปิด pre-order แล้วแต่ว่าต้อง refresh คอยดูกันต่อไปนะครับทุกคนที่แน่ๆอันนี้คือสถิติใหม่ของ BABYMONSTER กับการโซเอาทุกปกทุกเวอร์ชันบน YG Select Thai แฟนคลับหรือว่ามนตรีไทยเนี่ยทุ่มสุดตัวนะครับกดสั่งกันแบบว่าโอ้โหไม่ปล่อยให้ได้แบบคิดหน้าคิดหลังกันเลยยิ่งมีการเปิดเผยรูปภาพปกอัลบั้ม detail ข้างในยิ่งทำให้เหล่ามนตรีไทยนั้นเนี่ยไฟลุกขึ้นมานะครับกดสั่งกันแบบไม่ทันได้คิดเลยบางคนเหมาหมดทุกเวอร์ชันโดยเฉพาะปกเดี่ยวเนี่ยเก็บทั้ง7 member ไหนใครสั่งอะไรจาก YG Select Thailand กันมาบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่ากดอะไรไปหรือว่าใครยังไม่ทันเนี่ยตามสั่ง pre-order จากทางต่างประเทศก็ได้นะครับหรือว่าจะลองเข้าไปดูในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งต่างๆมันจะมีร้านที่เชื่อถือได้อยู่แล้วก็นับเข้าชาร์ตนับคะแนนทุกอย่างด้วยนะครับลองเลือกกันให้ดูดีๆและนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้ยังมีการโปรโมทอัลบั้มใหม่ของ BABYMONSTER พร้อมกับการ comeback รอบนี้ที่ YG จัดเต็มมากๆเลยมีการขึ้นป้ายนะครับของเด็กๆ BABYMONSTER กับอัลบั้ม Drip First Full Album เนี่ยจริงจังจอ LED อะไรในห้างเนี่ยมีหมดเลยครับเรียกได้ว่าทั้งห้างจะมีแต่ BABYMONSTER Drip กันทั้งนั้นจะขึ้นบันไดเลื่อนจะเดินเล่นนะครับจะกินข้าวจะไปดูหนังจะไปช้อปปิ้งก็เจอกับเด็กๆ BABYMONSTER ตลอดแถมยังมีรูปภาพใหม่ๆที่เราก็ยังไม่ได้ดูแบบชัดๆเนี่ยขึ้นจอตามห้างต่างๆด้วยและใน Instagram เนี่ยก็มีการดึงแฟนคลับของ BABYMONSTER เหล่า Monstiez นะครับเข้ามาใน BABYMONSTER Broadcast Channel เพื่อมาอัปเดตข่าวคราวของ Drip ในชื่อ Drip Factory ใครที่ได้รับคำเชิญมาเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยนะครับตอนนี้แอดมินก็กดเข้าไปแล้วเรียบร้อยและนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ